อ่ะวางค่อยๆ ครั้งนี้ไม่ล้มแน่นอน คราวนี้มาเช็คของกัน โอ้ยรถจิ๋ว สวัสดีครับ ผม JoRo review ครับ ก่อนหน้านี้ติดเล่นหน่อยก็ขอโทษทีละกัน อ่ะมาดูตัวกล่องแรกเลยก็คือตัวของ Rising Freedom Fighter หรือก็คือ Rising Freedom Gundam นี่แหละของค่าย X นั่นเอง อ่าเนี่ยสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวหน้ากล่องเนี่ยจะคล้ายๆตัวงานแท้เลยครับ แต่ก็มีลักษณะที่มีความแตกต่างนิดหน่อยแหละ ก็เพื่อหลบลิขสิทธิ์นั่นแหละครับ ก็จะประมาณนี้แหละในส่วนของกล่องนี้ ก็ไปดูกล่องถัดไปกันเลย กล่องถัดมาก็จะเป็นตัวของ Immortal Justice นั่นเอง บนกล่องเนี่ยตัวโลโก้ของค่าย X ปกติของตัว Rising เนี่ยก็จะอยู่มุมขวาล่าง แต่อันนี้ก็จะย้ายไปอยู่ตรงมุมขวาบนนั่นเอง ส่วน Arc Box เนี่ยตัวของ Immortal เนี่ยถ้างานแท้เนี่ยมันจะหันไปทางด้านขวามือ แต่อันนี้คือหันไปทางด้านซ้ายมือก็เข้าใจอยู่ว่าหลบลิขสิทธิ์นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้แหละในส่วนของกล่องตัว Immortal Justice อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ตอนนี้ผมได้ต่อ สอง ตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้นะครับผมจะพูดในส่วนของตัว Rising Freedom กันก่อนเลย ก่อนที่เราจะไปฟังตัวของ Rising Freedom เนี่ย เดี๋ยวผมขอพูดค่ายนี้คร่าวๆกันก่อนเลยก็คือค่าย XFS อ่ะผมเรียกครั้งเดียวนะ ไม่เรียกยาก เป็นค่ายที่ผลิตตัวกันพลาแบรนด์จีนที่เน้นตัวของ HG หรือ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เป็นส่วนใหญ่นะครับที่ผมเห็นนะ แล้วก็มันจะเป็นที่รู้จักในหมู่คอมมูที่เล่นพวกโมจีน เล่นแบบงานที่อ้างอิงจากตัวของงานบันไดก็คือลุงบันนี่แหละ แบบ หนึ่งต่อหนึ่ง เลยทีเดียว ซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นโมเดลแบบไม่เป็นทางการหรือเรียกว่าแบบ third party หรอ หรืออะไรเส้นหรอ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คุณภาพโดยรวมเนี่ยก็โอ้โหแบบ เรียกว่าเหมือนหรือใกล้เคียงเลยของงานแท้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาพูดจุดเด่นกัน จุดเด่นคือตัวค่ายนี้เนี่ยโอ้โหรายละเอียดนะ ผมว่ามันจะอัปเกรดของบางจุดมันเพิ่ม detail แหละของตัวโมเดล เพื่อไม่ให้เหมือนตัวของงานแท้แหละ หลบลิขสิทธิ์เอาง่ายๆ แล้วก็และ decal เนี่ยโอ้โหตัวนี้แถม decal น้ำนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์แบบสติกเกอร์ฟอยล์เหมือนตัวงานแท้ ก็ถือว่าดีเลย โอ้โห บางชิ้นนะ ยังแสง backlight ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นส่วนของการขึ้นรูปพลาสติกเนี่ย มันก็ชัดเจนเหมือนงานแท้เลย อย่างสุดท้ายก็ข้อต่อแน่น แล้วก็โพสท่าได้มั่นคงเหมือนงานแท้หมดเลย แล้วก็ข้อสังเกตก็บางจุด ผมบอกเลยว่าบางครั้งนะคนซื้อมาเนี่ย อาจจะมีแบบเขาหล่อมาไม่เต็มบ้าง แล้วแต่ดวงแหละครับ แล้วก็บางจุดที่แบบเรียกว่ามีขี้พลาสติกมั่ง มีส่วนเกินมั่งก็ต้องเข้าใจแหละมันเป็นงานก๊อปนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ไม่รับรองจากงานค่ายลิขสิทธิ์แท้ก็คือไม่ได้ผ่านจากงานแท้อยู่แล้ว มันเป็นงานก๊อปแหละต้องเข้าใจ ประมาณนี้แหละ เริ่มจากพูดถึงข้อมูลคร่าวๆกันก่อนเลย ของตัว Rising Freedom Gundam หรือรหัส เอส ที ที เอส เก้าศูนย์เก้า Mobile Suit ตัวนี้เป็น Mobile Suit ของคิระยามาโตะซึ่งถูกพัฒนาจากตัวของ Strike Freedom Gundam โดยมีเทคโนโลยีจากการ transform หรือการแปลงร่างจากออฟที่คล้ายกับตัวของมูราสเมะซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการต่อสู้มากขึ้น จุดเด่นถัดมานะครับ จะเป็นจุดเด่นหลักก็คือส่วนของ วี พี เอส หรือ Variable Phase Shift มันก็คือตัวของ Phase Shift Armor นี่แหละ ซึ่งมันจะช่วยในการป้องกันพวกโจมตีกายภาพอย่างกระสุนกายภาพเป็นต้น ถัดมาจะเป็นอาวุธหลักก็จะมีในส่วนของปืน Beam Rifle แล้วก็ตัวของโล่ที่มีระบบ Dragoon System ในการบิน แล้วก็โจมตีระยะไกลเป็นต้น เรามาดูของที่เขาให้มาหลังจากที่เราประกอบตัวของ Rising Freedom เสร็จนั่นเอง อย่างแรกเลยก็คือตัวของ Beam Rifle ที่ Rising Freedom ถือณตอนนี้เลยผมขี้เกียจดึงออกมาก็ให้มันโพสท่าอย่างนี้แหละ ก็จะให้มาหนึ่งกระบอกนั่นเองต่อหุ่นหนึ่งตัว ส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ shield ที่สามารถเปลี่ยนโหมดในฟอร์มของอ่าเรียกว่าไงดี Dragoon แล้วกัน เพราะว่ามันสามารถบินบนท้องฟ้าได้ วิธีเล่นก็กางตัวปีกตรงด้านข้างออก แล้วก็เสียบตัวของ Effect Part ลงไปก็จะเป็นเข้าสู่โหมด Dragoon แล้ว ส่วนถัดมาจะเป็นชิ้นที่ไม่น่าจะมีในส่วนของงานแท้ก็คือส่วนของ part เปลี่ยนบริเวณปากตัวของ Rising Freedom นั่นเองนี่ เดี๋ยวผม insert ให้ดูตามนี้เลย ก็มันแล้วแต่คนชอบแหละสำหรับผมนะจริงๆอ่ะผมชอบตัวปากขีดแบบสไตล์กันดั้มอ่ะเหมือนตัวปู่เลยอ่ะแต่ผมอยากแบบให้เหมือนต้นฉบับแหละก็เลยใส่ตัวของปากที่มันโล่งหน่อย ตามในอนิเมะเลยตามนี้ครับก็แต่คนชอบถ้าอยากใช้ปากขีดใส่ part นี้ได้นะครับผมส่วนถัดมาเป็น part ที่ผมว่าสำคัญเหมือนกันนะสำหรับที่จะเล่นลูกเล่นในการเปลี่ยนโหมด ก็คือในส่วนของ part เปลี่ยนโหมดจากโหมด Mobile Suit เป็นโหมด เอ็ม เอ โหมดก็คือ Mobile Armor นั่นเอง ก็คือเครื่องบินนี่แหละ ก็จะเสียบบริเวณตัวของก้นของตัว Rising Freedom แล้วก็ติดกับตัวของ shield แล้วก็ตัวของปืนให้เปลี่ยนเป็นเครื่องบินนั่นเอง ก็ part นี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่จะเล่นลูกเล่นในการเปลี่ยนโหมดของตัว Rising Freedom ส่วนถัดมาก็คือ part มือ part มือจะให้มาแค่หนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือในส่วนของมือแบออกมาเนี่ยนี่ครับ จะอยู่บริเวณฝั่งซ้ายใส่สำหรับตัวของมือข้างซ้ายนะครับผมนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับสำหรับโพสท่าตามนี้เลยครับ ส่วนถัดมาหลังจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Effect Beam ก็อย่างแรกก็จะเป็นตัวของ Beam Shield ที่จะให้มาหนึ่งชิ้น สามารถใส่ทั้งแขนฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้นะครับผมจะเหมือนตัวของ Strike Freedom เลย น่าจะให้มาหนึ่งชิ้นนะครับผมที่จำได้ ผมเคยรู้สึกว่าผมเคยประกอบนานแล้วแหละตัวของ เอช จี เอ่อ Strike Freedom ส่วนถัดมาก็จะเป็นเอฟเฟกที่อยู่กับกันดั้มมาหลายตัวแล้วก็คือตัวของ Effect Beam Saber ที่ของตัว Rising จะอยู่บริเวณเอวสองข้างนี้ ก็จะให้มาหนึ่งคู่นั่นเอง ส่วนถัดมาจะเป็นในส่วนของ shield หมดเลยก็คือ ส่วนของใบมีดที่อยู่บริเวณปลายปลายโล่นี่แหละสำหรับติดตอนที่มันเป็นโหมดของ Dragoon Mode นี่ครับตามนี้เลย อย่างสุดท้ายครับก็จะเป็นในส่วนของใบมีดที่ติดบริเวณด้านข้างตัวของปีกของ Dragoon บริเวณโล่นี่แหละ ให้มาหนึ่งคู่นะครับนี่ตามนี้เลย ก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของของที่เขาให้มาหลังจากที่เราประกอบตัวของ Rising Freedom เสร็จ อ๋อผมลืมเลย คือผมจะบอกให้ว่างานค่ายนี้มันจะดีตรงนึงคือมันแถมตัวของ Action Base มาให้ด้วย ก็มันก็จะดีต่อคนที่เป็นสายโพสท่าอย่างเนี้ย ผมก็โพสท่าเป็นกลางปีกก็คือเป็นท่าโพสที่ประจำตัวของตัวของ Freedom อยู่แล้วเนี่ยถือว่าดีเลยสำหรับคนที่เป็นสายโพสท่า ก็อย่างอันนี้ผมซื้อมาตัวของ Rising กับตัวของ Immortal เนี่ยมันก็แถมกล่องละหนึ่งชิ้นเลยนะครับผมถือว่าคุ้มนะครับสำหรับกล่องนี้ ตัวถัดจากตัวของ Rising Freedom Gundam ก็คือตัวนี้เลยครับ Immortal Justice Gundam หรือรหัสตัวเครื่องก็คือ เอส ที ที เอส แปดศูนย์แปด นั่นเอง อย่างแรกเลยก็คือตั้งแต่ภาค Seed จนถึงภาค Seed Destiny เนี่ย หุ่นตัวไหนที่ชื่อ Justice เนี่ยจะเป็นในส่วนของนักบินที่ชื่อว่าอัสลันซาร่าเป็นคนขับซะส่วนใหญ่ แต่ในส่วนภาคนี้เนี่ยอัสลันจะไม่ได้ขับนะครับในส่วนของ Immortal Justice แต่จะเป็นในส่วนของชินอัสึกะที่เคยขับตัวของ Destiny Gundam มาขับเจ้าตัวนี้แทน ส่วนการพัฒนาเนี่ยเจ้า Immortal Justice เนี่ยจะพัฒนามาจากตัวของ Infinite Justice Gundam ก็เหมือนตัวของ Rising เลยที่พัฒนามาจากตัวของ Strike Freedom Gundam นั่นเอง ส่วนมันจะมีการเสริมในส่วนของ Backpack มันนี่แหละก็คือระบบการขับเคลื่อนที่ชื่อว่า ดี เอฟ ทู Mark ทรี Skydash ซึ่งจะช่วยในส่วนของการเพิ่มความเร็วของตัวหุ่นแล้วก็ความคล่องตัวด้วย แต่ชื่อเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเรียกถูกไหม อาจจะอ่านว่า ดี เอฟ สอง เอ็ม เค สาม Skydash ก็ได้ ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมหน่อยนะครับ ส่วนจุดสำคัญเนี่ยก็ไม่ต่างกันกับตัวของ Rising เลยก็คือการเปลี่ยนจากตัวของ Mobile Suit เป็นตัวของ เอ็ม เอ หมดก็ตัวของ Mobile Armor นี่แหละ ส่วนระบบขับเคลื่อนเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือมาจากตัวแพ็คหลังที่จะเป็นระบบที่ชื่อว่า Skydash นี่แหละ เห็นบอกว่าความเร็วจะเหนือกว่าตัวของ Destiny Gundam อันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ ส่วนอาวุธหลักเนี่ยก็ตามที่เห็นเลยก็คือ Beam Rifle โล่ที่เปลี่ยนเป็นดากูล แล้วก็ตัว Backpack ที่มันมีอาจจะมีปืนมั่ง แล้วก็ตัวของ Beam Saber คู่ที่ติดระหว่างเอว มีหนำซ้ำก็จะมีตรง Beam Saber ที่โผล่มาจากหน้าแข้งเหมือนตอนที่แลกเตะกับตัวของ Destiny Gundam ก็ประมาณนี้แหละในส่วนของตัว Immortal Justice Gundam อันนี้ก็จะเป็นของที่หลังจากที่เราประกอบตัว Immortal Justice เสร็จแล้วนะครับ ที่เราจะได้มาพร้อมตัวโมเดลเลย ก็คืออย่างแรกคือตัวของ Beam Rifle ให้มาหนึ่งชิ้นนะครับ detail ประมาณนี้เลย ส่วนถัดมาก็ตัวของด้ามจับ Beam Saber ที่จะอยู่บริเวณเอวด้านซ้ายด้านขวานะครับ ให้มาหนึ่งคู่ ส่วนถัดมาก็ Effect Part ของ Beam Saber นี่แหละ ให้มาหนึ่งคู่นะครับผม ส่วนชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นสำคัญเหมือนกันก็คือเอาไว้ตอนเปลี่ยนโหมดเป็น Mobile Armor ก็คือเป็นโหมดเครื่องบินนี่แหละ ก็เสียบบริเวณตูดนะครับ นี่เลย อย่างสุดท้ายครับก็คือตัวของโล่ที่เป็นสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นดากูนได้ ให้มาหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ตัวของ Effect Part ตรงปลายแหลมที่เอาไว้เสียบตัวของโล่ เป็น Effect Beam นะครับ อย่างสุดท้ายเลยก็จะเป็นเอฟเฟกต์หน้าแข้ง beam หน้าแข้งนี่แหละ เหมือนตอนภาค Destiny แหละที่ Infinite Justice มันจะเอาไว้แลกตีนกับตัวของเอ่อ Destiny Gundam ก็ประมาณนี้แหละในส่วนของของที่ให้มากับตัวของ Immortal Justice อันนี้คือความคิดเห็นหลังจากประกอบเสร็จนะครับ ของตัวสองตัวนี้ผมบอกเลยว่าสองตัวนี้มันอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดีนะครับ ก็คือไม่ได้ดีมากเท่างานแท้ แต่คือมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคือประกอบแล้วไม่ได้แบบ แน่นมากอะไรมาก คือมันโอ้โหแบบต่อง่ายมากเลย แล้วก็อย่างตัวของ Rising Freedom เนี่ยต่อเสร็จปั๊บ จัดท่าโพสแบบโอ้โห เรียกว่าไงดี คือมันไม่หลวมแล้วก็ไม่แน่นเกินไปอ่ะ คือมันจัดท่าได้โอเคอะครับ Immortal ก็เหมือนกันไม่ต่างกับ Rising เลย แต่อ่ะจุดเด่นบอกก่อนเลยก็คือ detail กับ decal ที่ให้มาอ่ะ ดีมากสวยงามมาก แล้วก็ข้อต่อที่มั่นคง แล้วก็จัดท่าที่ตัวเองต้องการได้ด้วย แล้วก็ข้อเสียก็บางจุดที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะ มันมีความหนาเกินไปก็ขัดหน่อย เพิ่มเติมนิดนึงให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการ แล้วก็ วัสดุบางจุดก็อาจจะมีความเปราะบางมาก ต้องเข้าใจแหละมันเป็นงานก๊อป แล้วมาถึงสรุปความคุ้มค่าของสองตัวนี้ก็คือ Rising Freedom กับ Immortal Justice นะครับ อย่างแรกเลยคือมันเป็นสองตัวที่ใครที่เป็นแฟนๆ Gundam Seed Freedom เนี่ยมันเป็นสองตัวที่น่าเก็บสะสมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยโอ้โหดีมากเลย แต่มันก็มีส่วนที่มันเป็นเรียกว่าไงดีวะ มันเป็นงานที่ไม่ใช่งานลิขสิทธิ์แหละ ก็ผมก็ไม่ได้สนับสนุนนะ เดี๋ยวมันเป็นอีกช่องทางนึงสำหรับคนที่ มีกำลังทรัพย์ที่น้อยที่อยากจะได้สองตัวนี้มาเก็บนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมพูดในส่วนนี้ก่อนเลยก็คือความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาที่ถูกกว่างานแท้ อันนี้จริงครับผม เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันเป็นตัวละกล่องละประมาณสามร้อยกว่าบาท โอ้โห มันห่างจากงานแท้มากเลยนะ แต่ก็เป็นไปได้ก็ไปเล่นงานแท้ก็ดีครับ เพื่อสนับสนุนงานลิขสิทธิ์ ส่วนถัดมาก็รายละเอียดที่ดีแล้วก็ขึ้นรูปชัดเจน โอ้โห อย่างที่ผมบอกมันเหมือนงานแท้เลยทุกอย่างเลย แต่แค่มันจะเพิ่ม detail มานิดนึง แล้วก็ อาวุธ แล้วก็ลูกเล่นเนี่ยครบเหมือนงานแท้เลย มีหนำซ้ำจะมีอีกสองอย่างที่เพิ่มมาก็คือ เพิ่ม Action Base อันนี้โคตรดีเลยครับ เพราะว่างานแท้ไม่มีมาให้ อย่างสุดท้ายก็คือจากสติกเกอร์ฟอยล์เปลี่ยนเป็น decal น้ำ โอ้แจ่มครับ decal ก็ชัดเจนมากเลย ส่วนอันนี้จะเรียกว่าข้อดีข้อเสียไหม ผมว่ากึ่งๆกลางๆอ่ะ ก็คือราคาที่ถูกแหละ แล้วมันสามารถนำมาทำสีได้ไง ก็ถูกแล้วก็ สั่งมาเรื่อยๆเพื่อมาทำสีเล่นได้เหมือนกัน สำหรับคนที่อยากจะ ฝึกในการทำสีแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางจุดเนี่ยมันจะมีขี้พลาสติกมั่งอะไรมั่งเนี่ย อันนี้ก็ต้องทำใจมั่งนะครับ บางจุดก็แน่นก็ต้องคว้านิดหน่อยเพื่อให้มันหายแน่น แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ มันไม่ใช่โมลิขสิทธิ์แท้ก็ไม่ได้อยากให้สนับสนุนนะครับ เป็นไม่ได้ก็ไปเล่นงานแท้ดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการรีวิว HG หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Rising Freedom and Immortal Justice จากค่าย XFS Model ทุกคนสังเกตกันไหมครับว่าทำไมในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีการเปิดกล่องดูแผงหรือการโชว์จุดขยับต่างๆของสองตัวนี้ให้ทุกคนดูกันเหตุผลก็เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่เผลอเข้ามาดูในคลิปของผมเนี่ยอาจจะเคยเห็นของยูทูบเบอร์ท่านอื่นที่รีวิวในส่วนของงานแท้ก็คืองานบันไดนี่แหละกันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเปิดกล่องเช็คแผง หรือการดูจุดขยับต่างๆ แถมบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นคลิปรีวิวสองตัวนี้ที่มันเป็นค่ายเดียวกันที่ผมรีวิวนี่แหละกันมาก่อนแล้วด้วยซ้ำดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราเลยจะเน้นในการบรรยายแล้วก็เล่าให้ฟังจากประสบการณ์ที่ผมต่อสองตัวนี้ว่ามันเป็นยังไงมั่งทั้งในแง่ของคุณภาพชิ้นส่วนแล้วก็ความแน่นข้อต่อความคมของรายละเอียดต่างๆของสองตัวนี้ส่วนค่าย XFS เนี่ยถือว่าเป็นค่ายที่ทำคุณภาพออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีสำหรับโมก๊อปโมจีนแบบนี้รายละเอียดโดยรวมเนี่ยอยู่ในระดับที่โอเคแต่ก็ยังมีจุดที่ต้องระวังเช่นข้อต่อบางจุดอาจจะหลวมมั่งอะไรมั่งก็ตามสไตล์โมจีนนะครับแต่สำหรับสองตัวนี้ผมว่าต่อมาก็แน่นนะครับผมชิ้นส่วนส่วนเกินเนี่ยพวกขี้พลาสติกอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีโดยการใช้มีดแกะสลักเนี่ยเล็มออกเฉือนออกเพื่อที่จะไม่ให้กระทบในส่วนของการประกบของชิ้นส่วนนั่นเองสุดท้ายแล้วในคลิปนี้ไม่ได้มีการเจตนาที่จะแบบสนับสนุนในส่วนของงานก๊อปของงานจีนนี่แหละครับแต่เราทำขึ้นมาเพื่อช่วยให้ทุกคนที่กำลังลังเลตัดสินใจว่าจะเลือกซื้องานแท้หรือตัวนี้กันแน่โดยสามารถนำข้อมูลที่ผมต่อจริงเนี่ยมาอ้างอิงแล้วก็มาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นในการตัดสินใจของคุณเท่านั้นสุดท้ายนี้ถ้าชอบการรีวิวของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JoRo review และก็ติดตามรีวิวกันพาตัวต่อไปด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ